สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้หัวข้อว่าอย่างนี้นะครับ ยิ่งดิ้นยิ่งรัดตัว เพราะเต็มไปด้วยเงื่อนและปม หมายถึงใคร เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ตอนนี้กำลังพยายามจะดิ้นรนเพื่อนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แต่ว่าการดิ้นรนของพิธาเนี่ยมันกลับกลายเป็นการเปิดแผล แล้วก็เปิดรอยมลทินต่างๆที่พิธาเองสร้างสมเอาไว้ตั้งแต่ในอดีต แล้วหนึ่งในแผลที่ฝังอยู่ในตัวของพิธานี่คือเรื่องของการถือหุ้น ไอ ที วี เรื่องนี้หลักฐานแน่นหนามัดตัวพิธาว่าเขาผู้นี้ถือหุ้น ไอ ที วี อยู่จริงๆ เมื่อหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนาขนาดนี้เนี่ยพิธาเลยต้องพยายามดิ้นเพื่อให้ตนเองเนี่ยหลุดจากความจริง แต่การดิ้นเพื่อหนีความจริงกลับกลายเป็นการดิ้นที่ไม่บังเกิดผลดีแต่ประการใด เพราะว่ายิ่งดิ้นก็ยิ่งรัด ยิ่งรัดก็ยิ่งมัดตัวเองให้แน่นมากขึ้นทุกขณะ การต่อสู้เพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นจากการถือครองหุ้น ไอ ที วี เนี่ยจึงมาเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าการต่อสู้นั้นกลับกลายเป็นการต่อสู้แล้วยิ่งเปิดแผลของตนเองให้ใหญ่ขึ้นไปอีก และก็ลึกขึ้นไปอีก เท่ากับยิ่งดิ้นก็ยิ่งมัดตัวเองหนักเข้าไปอีก ดูๆไปแล้วเนี่ยนะครับพิธาเสมือนกับว่ากำลังจะสร้างนิติกรรมอำพรางขึ้นมา เพื่อหวังให้ตนเนี่ยรอดพ้นจากหลักฐานที่มัดตัวเอง นอกจากนิติกรรมอำพรางแล้วเนี่ยนะครับยังดูเหมือนว่าพิธากำลังจะสร้างนิยายเรื่องใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากบ่วงของกฎหมาย หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าพิธากำลังจะสร้างนิตินิยายขึ้นมาเพื่อหวังให้โทษหนักที่ก่อเอาไว้กลายเป็นโทษเบาหรือไม่ก็พ้นโทษ การสร้างนิตินิยายและการจงใจสร้างนิติกรรมอำพรางเนี่ยไม่สามารถที่จะหักล้างความผิดที่ตราเอาไว้ในตัวบทของรัฐธรรมนูญได้เป็นอันขาดนะครับในเมื่อรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติว่าสิ่งใดที่เป็นความผิดก็ไม่มีสิ่งอื่นใดจะมาลบล้างความผิดที่ตราเอาไว้ในตัวบทได้เพราะผิดก็คือผิด จะผิดโดยตั้งใจทำผิดหรือว่าผิดโดยพลั้งเผลอมันก็คือความผิดนะครับเพียงแต่ว่าโทษทัณฑ์ที่จะได้รับจากความผิดนั้นๆเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปแต่ย้ำนะครับผิดก็คือผิดจะอ้างว่าบกพร่องโดยสุจริตก็นับว่าผิดมันยังข้ามนะครับแต่ถ้าหากเป็นความผิดที่จงใจก่อขึ้นมาอันนี้ยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่เลยและคงหนีไม่พ้นข้อบังคับของกฎหมายไปได้ ตอนนี้หลายคนเนี่ยติดตามเรื่องหุ้น ไอ ที วี ที่พิธาถือครองอยู่ กำลังตามประเด็นที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยพิธาจะดิ้นเพื่อหาทางเอาตัวรอดด้วยกลอุบายอะไร ระหว่างการสละมรดกตามคำแนะนำของทนายความรายหนึ่งที่ทำตัวเป็นล็อบบี้ยิสต์ซึ่งคอข่าวการเมืองเนี่ย หลายคนวิจารณ์นะครับว่าน่าจะเป็นการหวังดีแต่ประสงค์ร้ายกับพิธาซะมากกว่า เพราะว่าเรื่องสละมรดกหรือแบ่งมรดกเนี่ยยังเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามดูในเชิงกฎหมายต่อไปนะครับการต่อสู้ทางกฎหมายเป็นทางหนึ่งที่ทำให้คนบางคนเนี่ยแม้จะผิดแต่ก็สามารถรอดพ้นจากความผิดได้เพราะถ้าหากว่ามีทนายความที่เก่งๆมากๆยังพอจะสามารถหาช่องทางหลบเลี่ยงหลีกหนีความผิดที่ตัวเองก่อไว้ได้ เรื่องแบบนี้ สังคมไทยเราเนี่ยเห็นกันมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าการใช้เงินจำนวนมากๆในการไปจ้างนักกฎหมายที่หาช่องว่างทางกฎหมายเก่งจะช่วยให้คนผิด ไม่ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายเสมอมานะครับ ลองกลับไปพิจารณาเรื่องมรดกที่พิธาครอบครองแล้วดูจากสภาพข้อเท็จจริงประกอบเนี่ย จะพบว่ามีความจงใจทำให้เกิดความซับซ้อนซ่อนเงื่อนในประเด็นนี้อย่างมาก ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แต่เจ้าตัวเนี่ยมีปมเจ้าตัวมีเงื่อนงำต่างๆนานาสารพัดคนพรรค์นี้แหละครับสมควรที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย หรือว่าสังคมไทยต้องมีนายกรัฐมนตรีที่เต็มไปด้วยเงื่อนเต็มไปด้วยปมที่น่าสงสัยมากๆเพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสงวนเอาไว้สำหรับคนที่มีเงื่อนมีปมเท่านั้นหรือเปล่าครับ